สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Phoenix Lava ร้านซาลาเปา ร้านแห่งการให้สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่เป็นสาขาแรกในภาคเหนือ แล้วก็เป็นสาขาแรกในจังหวัดเชียงรายค่ะ
แล้วก็ซาลาเปาที่นี่นะครับ จะมีความเหนียวนุ่มเป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครนะครับ และที่นี่เขาการันตีนะครับว่าลาวาในซาลาเปาเนี่ยจะไหลเยิ้มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตลอดกี่ชั่วโมงคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้
โอ
ยี่สิบ้สี่ ชั่วโมงเลยนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าซาลาเปาที่นี่จะมีความเหนียวนุ่มยังไง ไส้ไหลเยิ้มยังไง แล้วก็มีอะไรบ้างในร้าน ตามไปดูกันค่ะ
ครับผมบิน
ไปแล้ว ฟินิกซ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Phoenix Lava นะคะ ร้านซาลาเปาค่ะ แล้วก็เป็นสาขาเชียงรายสาขาแรกในภาคเหนือด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกับคุณนุ้ยค่ะ
สวัสดีคะ
ค่ะ คุณนุ้ยเป็น่เจ้าของร้าน Phoenix Lava ที่นี่นะคะ และให้คุณนุ้ยช่วยแนะนำเมนูต่างๆให้กับเรานะคะ ว่าวันนี้เราจะทานอะไรบ้าง มีเมนูอะไรบ้าง ดูกันเลยค่ะ
ตัวนี้เป็นพุดดิ้งชาเขียวค่ะ
อ๋อ เป็นพุดดิ้งชาเขียว อันนี้เป็นชาแบบจากญี่ปุ่นไหมคะ
ใช่ค่ะชานำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อเป็นชาจาก อ่า อันนี้เป็นชานำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เมนูที่สองค่ะ
ตัวนี้เป็นขนมที่นำเข้าจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็คือชูครีมฮอกไกโดค่ะ
อืม
ชูครีมนมสดค่ะ
ไปค่ะ
ตัวนี้เป็นมินิลาวาบันค่ะ คือซาลาเปาแบบมินิค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ไส้นะคะ ไส้แรกก็คือเป็น นามะช็อกโก้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น original ไข่เค็มลาวาค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชีสยืดค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมัทฉะชาเขียวค่ะ ตัวนี้เป็นโดริยากิค่ะ ที่โดเรมอนชอบทานก็คือไส้ถั่วแดงค่ะ
อ่าอันนี้เด็กๆชอบแน่นอนนะคะ
ซาลาเปาตัวนี้นะคะคือ original ไข่เค็มลาวานะคะสี่ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านนะคะ original นะคะไข่เค็มเราจะมาจากไข่เค็มของไชยาค่ะไข่แดงอะค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นหมูอบหมูอบลมควันเราจะใช้ไหล่หมูแล้วก็ผสมกับซอสญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นชีสชีสเบคอนลาวาค่ะ แล้วก็หมูสับโอซาก้าค่ะ
อ๋ออันนี้คือจะเป็น signature เลยใช่ไหมคะอ่าถ้าใครมาต้องแบบ
ใช่ค่ะมาถึงที่ร้านก็ต้องทาน
อ่ามามาแล้วต้องลองเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ตัวนี้จะเป็นชีสยืดนะคะ ชีสยืดนี่ต้องทานอุ่นๆร้อนๆนะคะ เพราะว่าชีสยืดจะทำให้ตัวชีสมันยืดได้ยาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นนามะช็อกโกแลตนะคะ นามะช็อกโก้ก็คือช็อกโกแลตตัวนี้จะนำเข้าจากเบลเยียมค่ะ แล้วก็สีของนามะนะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นสีบีทรูทค่ะเป็นสีธรรมธรรมชาติค่ะ
อ๋อสีบีทรูท อ๋อส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นสีธรรมชาติใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเห็ดหอมมิโซะนะคะ สีของเห็ดหอมนะคะจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้ไก่ค่ะ
อ๋อ อ่า
สายสุขภาพก็สามารถทานได้เลยนะคะ
อืม
ส่วนตัวนี้นะคะเป็นอุจิมัทฉะชาเขียวค่ะ ตัวนี้ชาเขียวก็เรานำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นแนะนำของฤดูกาลนี้นะคะ ก็คือแอลมอนซากุระค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็ไส้พิซซ่าค่ะ เด็กๆจะชอบมาก รสชาติก็จะเป็นพิซซ่าเลยค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้ช่วงตรุษจีนนะคะ ก็อยากแนะนำตัวนี้ค่ะ ส้มมิคังค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นทุเรียนลาวานะคะ ทุเรียนของเราใช้เป็นหมอนทองค่ะที่ทำอะค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นชาโคงาดำค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นมันม่วงนะคะ
เดี๋ยวเร็วครับ
มันม่วงก็เป็นมันม่วงของญี่ปุ่นค่ะ โซนติ่มซำของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมจีบนะคะ กุ้งผสมกับหมูนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ทานคำเดียวก็สามารถอิ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสาหร่ายกุ้งค่ะ
อืมอันนี้แน่นเด้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมนูอาหารของเราที่ร้านนะคะ ตัวนี้เป็นสตูเนื้อนะคะ ท็อปปิ้งของเรานะคะก็จะคือไก่ไม่มีกระดูกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแกงกะหรี่เนื้อค่ะ ท็อปปิ้งของเราก็จะเป็นไก่คาราเกะค่ะ น้ำของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็น signature ของร้านเลยนะคะ ก็คือน้ำส้มโซดานะคะ เป็นส้มยูสึค่ะนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบีรูสค่ะ บีรูสมะนาวค่ะ ตัวนี้ก็เป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ ชาเขียวค่ะ ตัวนี้เป็นมัทฉะฮานามิดังโงะนะคะ ท็อปปิ้งข้างหน้าก็คือจะเป็นดังโงะสามสีค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปดูวิธีการกิน Phoenix Lava นะคะคุณนุ้ยนะคะจะแนะนำการทานให้เราค่ะ
ตัวนี้นะคะก็คือไส้ original ไข่เค็มลาวานะคะ ปกติซาลาเปาเราจะใช้กระดาษเป็นแผ่นรองใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะเป็นเยื่อต้นสนมาจากญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
ค่อยๆบีบนะคะ ว้า
โอ
โอ้
ว
้
นี่ค่ะ
ไส้เยิ้มๆเลยนะคะ ว้าว
นี่ค่ะ
นี่ดูข้างในเลยนะคะ
สุดยอด
โอ
โอเค้ อ๋อ
โอ้ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
อะไรล่ะ
โอ้โห
โยโชโชหน่อยโอ้โห
โอ้โหเยิ้มจริงๆเลยนะครับเนี่ย ลาวาที่นี่สุดยอดจริงๆ
อืม หอมไข่เค็ม มีความ เขาเรียกอะไรดี ละมุนลิ้นนุ่มๆ อ่า นุ่มๆด้วยนะคะ ก็ คือแป้งที่นี่มันจะมีความเหนียวนุ่มจริงๆค่ะ มันจะไม่ได้แบบเหมือนซาลาเปาทั่วไปนะคะ แต่จะมีความเหนียวนิดๆ แล้วก็จะมีความนุ่มด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
กินหมดแล้ว
ก็ไส้นี้ก็จะหวานนิดนึงค่ะ
พ่อพ่อ พ่อกินหมดแล้วครับ
โอ้
อันนี้เป็นแบบชีสยืดนะคะ เขาบอกว่ามันยืดมาก เดี๋ยวเราไงดูกันค่ะ โอ้ เป็นแบบนี้นะคะ โอ้
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ ยืดมาก